มาถึงช่วงคนดลใจวันนี้นะคะ ไปพูดคุยกับท่านทูตนะคะซึ่งเอกอัครราชทูตก็เป็นตำแหน่งที่หลาย
อืม
ๆ คนใฝ่ฝันนะคะ แต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ของท่านทูตพรชัยด่านวิวัฒน์นะคะ เอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัตรัฐสุลต่านโอมานนะคะ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราจะไปติดตามกันค่ะ
ความใฝ่ฝันเป็นนักกฎหมายอัยการในสายทานยุติธรรม แต่บุคลิกสุขุมช่างพูดเจรจา จึงเปลี่ยนเข็มทิศชีวิต ผันสู่นักการทูตตัวแทนของประเทศ พรชัยด่านวิวัฒน์ เอกอัครราชทูตณกรุงมัสกัต รัฐสุลต่านโอมาน ยังคงผนึกสองความรู้ทั้งด้านกฎหมายและการทูตผสมผสานสู่ผลงาน โดยก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งในส่วนรองอธิบดีกรมอาเซียน และรองอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย แม้ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวทางการทูตมาอย่างคร่ำวอด แต่ถือว่าทุกบทบาททุกช่วงของชีวิตคือประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุด
ตำแหน่งเอกอัครราชทูตสำหรับผมเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมถือเป็นเป็นสิ่งที่มีความรับผิดชอบมากนะฮะมากมากกว่ามากกว่าที่ผมคิดนะครับเพราะว่าครอบคลุมดูไปทั้งทุกด้านภาระที่เราต้องต้องต้องดูแลเนี่ยมันมันเยอะกว่าที่เราคิดนะฮะ แต่ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราท้อแท้หรือว่าเรากำลังบอกบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมันไม่ยุติธรรมกับเราหรืออะไรอย่างนั้นแต่ผมกำลังบอกบอกว่ามันต้องใช้ ความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ความทุ่มเทแล้วก็แน่นอนความรับผิดชอบนะครับที่จะต้องมีทั้งทั้งสองด้านคือไม่ใช่ว่าดูแลแต่ความสัมพันธ์ไทยโอมานแต่ว่าในเรื่องของชุมชนชาวไทยเราก็ทำบ้างไม่ทำบ้างก็คงไม่ได้ก็คงต้องให้มัน สอดคล้องกันพอเหมาะกันนะครับ
แม้อยู่ห่างภูมิลำเนาแต่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดิน ในฐานะตัวแทนคนไทย หกสิบห้า ล้านคนในประเทศบ้านเกิด มุ่งมั่นจัด ยี่สิบสาม กิจกรรม ใน สิบเก้า โครงการตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ถักทอสายใยความสัมพันธ์ระหว่างไทยโอมาน สู่การค้าการลงทุน แม้ทำทุกอย่างเต็มที่ แต่ผลยังไม่เต็มร้อยดังหวัง ตกผลึกตะกอนความคิดว่าทุกเส้นทางความสำเร็จย่อมมีขวากน้ำ ที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยท้อแต่นำมาต่อสู้กับใจเรา เป็นแรงขับผลักดันมุ่งมั่นสร้างชื่อให้ประเทศไทยต่อไป
เรื่องท้อนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าผมยังเป็นเป็นมนุษย์อยู่นะฮะ แต่ว่าไอการท้อเนี่ยผมก็เอามาเป็นมาเป็นพลังนะครับผมเอาอุปสรรคมาเป็นตัวผลักดันนะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติว่าเราไม่ใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้งานมันไม่เดินนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็เอามาเป็นตัวที่จะ แก้ไขด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราเราจะปรับปรุงตรงไหนนะครับ
มากกว่ารายได้เข้าประเทศจากชาวโอมานที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปรักษาพยาบาลในไทยกว่า เจ็ดหมื่น คนต่อปี และอยู่ไทยเที่ยวต่อ แต่ในฐานะทูตยังคงต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากกว่านั้น โดยเฉพาะการให้สองดินแดนได้รู้จักกันมากขึ้น เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์สยามประเทศและดินแดนอาหรับราตรีให้แน่นแฟ้นและดียิ่งยิ่งขึ้นไป